โอ้ ว้าว สุดยอด นมเป็นนมตูดเป็นตูดเอวเป็นเอว แล้ว แล้วไอ้สองคนนี้ใครวะ มึงเป็นใคร มึงมีรูปอยู่ในบ้านกูได้ยังไงเนี่ยโอ้ ว้าว สุดยอด เช็ดเค นมเป็นนม สวัสดีครับ ผมชื่อมอร์เฟียส ผมชื่อมอร์เฟียสฟิงตัน หลายๆคนคงไม่รู้จักผมหรอก ผมเพิ่งเข้ามาในเมืองนี้ได้สองวันเอง ผมก็เป็นเพศชายแท้ๆแล้วต้องเข้าใจ ผมนั่นแหละ ชายชาตรีของแท้ ดี เค เอส Present ไม่มีใครกล้าหือกับผมหรอก ผมรับประกันได้เลย ใครกล้าหือกับผมนี่แสดงว่าเก่งมาก ถึงผมจะไม่มีชื่อเสียงในเมืองนี้นะ คุณต้องดูกิ้งกือบนหลังเสื้อผม คุณจะเข้าใจว่าผมอ่ะเป็นมาเฟียเว้ย ผมอ่ะ ไม่พอใจเวลาใครมาบีบแตรใส่แบบนี้เข้าใจปะ ฮะ มึงเอาไงลง มึงลงมาคุยกันก่อนไหมลง ฮะ บีบแตรใส่ใครปะลง ลุงมันไม่ใจเลย เมืองนี้ไม่มีคนใจใจเลยเหรอ ชายชาตรีอย่างเราเนี่ยฮะ เมืองนี้กูเป็นผู้ชายคนเดียวใช่ไหม เธอดูท่าเดินออกจากแมน กะเพราหมูสับพิเศษไข่ดาว กะเพราหมูสับพิเศษไข่ดาวอะลุง ไม่มีเหรอ แค่นี้หาให้ไม่ได้เหรอลุง โอ้ไปดีกว่า สวัสดี เดินได้แมนเท่ากูป่ะฮะ มึงทำกูโกรธนะรู้ไหม เวลากูโกรธนะนะ กูจะเดินหนีเว้ย กูจะเดินไปไกล ผมหนีมาที่เมืองนี้ก็เพราะว่าผมโดนทิ้งงั้นก็ตามกูมาอีกเหรอ มีปัญหาอะไร มึงเคืองท่าเดินกูใช่ไหม ไม่กล้า เห็นมังกรกูแล้วไม่กล้าเดี๋ยวเอ้ย นี่มันไม่ใช่มังกรนี่มังกือ ผมมา มาเมืองนี้ ก็เพราะว่า ผมหนีความรัก ผมโดนทิ้ง ผมอ่ะ โดนผู้หญิงทิ้งมา เขาบอกว่าท่าเดินผมอ่ะ เป็นอะไรที่รับไม่ได้ ผมก็เลยบอกเขาว่า เธอไม่เข้าใจหรอกความแมนที่แท้จริงอ่ะ มันเป็นยังไง ท่าเดินอ่ะมันบ่งบอกถึงความเป็นชายตั้งแต่แรกพบกับเธอ เวลาผมเดินเข้าไปจีบเธอ ผมก็เดินไปอย่างเงี้ย ผมคบกับเธอได้แค่ ศูนย์จุดห้า วินาที เธอก็ทิ้งผมไป ผมต้องย้ายบ้านออกจากเมืองเก่า ไม่เข้าใจเลยหรอกเราฟักพองมีปัญหาอะไรไหม กูกำลังลำพึงลำพันกับความรักอยู่คนเดียว ไม่มีใครเข้าใจผมหรอก ไม่มีใครก็รักผมด้วย ขนาดแท็กซี่ยังบีบแตรใส่เลย เฮ้ย มีเหล้าด้วย หยิบสักขวดจะมีใครเห็นวะวะ กินเหล้าแก้เซ็ง ยังลืมเธอไม่ได้ ศูนย์จุดห้า วินาทีของเรา คนอย่างเรา ใครเขาจะมารัก ไม่มีใครสนใจ ไม่พอ มันไม่ลืม ขวดเดียวไม่ลืมเธอ คนอย่างเรา ไม่มีใครเข้าใจ ไม่พอ เอาอีก คนอย่างเรา ใครเขาจะมาลาก ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครเข้าใจ อยู่ลำพัง ว่าเว ลุงขอบุหรี่ตัวดิ ลุงมีบุหรี่ให้ปะ ลุงไม่เข้าใจเหรอลุงทำกูโกรธนะเว้ย ลุงรู้ว่าเวลากูโกรธจะเป็นยังไงลุงอะเวลากูโกรธนะเว้ยลุงมึงทำกูโกรธมึงอย่าให้กูโกรธนะลุงกูเตือนรอบที่หนึ่งนะลุงอ่ากูเตือนอีกรอบนะลุงครั้งสุดท้ายถ้ามึงต่อยกูอีกแล้วลุงมึงได้รู้เลยอะว่าเวลากูโกรธอะเป็นยังไงลุง ฮะ อ่าทะลึ่งไงลุงเวลากูโกรธนะลุงกูจะเป็นแบบนี้ไว้ลุง มึงเอาวะลุงมึงวิ่งหนีกูไปลุงมึงวิ่งหนีกูทำไมอะลุงมึงทำกูโกรธนะลุงกูจะถล่มทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยลุงมึง ลุงทำกูโกรธมึงต้องโทษลุงเว้ย รถพยาบาลมึงไปโทษลุงเลยลุงมันทำกูโกรธ กูระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้เว้ยมึงต้องเข้าใจ ลุงทำกูโกรธ เวลากูโกรธแล้วกูหยุดตัวเองไม่ได้เว้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว เซ็ง ไม่มีใครเข้าใจคนอย่างเรา ใครเขาจะมารัก เออ ลุงทำกูกอดกูไม่เกี่ยวไปจับลุงเนี่ยไปจับขวาพ่อมึงเหรอ เฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมไอ้แมลงวันยักษ์ไอ้แมลงวันยักษ์ไปตายซะเอ้าไอเชี่ยติดสะพานโอ้ยหัวมองเซ็ง ไม่มีใครเข้าใจเลยทำอะไรก็ผิด ทำอะไรก็ผิด แม่ง คนอย่างเรา ใครเขาจะมาลา ไม่มีใครเออ กูเมาอยู่มึงก็ขัด ขัดจังหวะความเมาของกูไง ตลอดเลยตำรวจตำรวจไอ้ตำรวจ รำคาญจริงเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมึงจะเอายังไงอะกูวะฮะกูเจอมึงแล้วแมลงวันยักษ์มึงอยู่ข้างบนนี่ใช่ไหมไปเลยเอาติดต้นไม้อีก มึงตายยากนะใช่ไหมมึงเก่งนักใช่ไหม ตายยากอะรอบเนี้ยไม่พลาดแน่มึงอืม มึงยังอึดอยู่อีกเหรอ มึงยังอึดใช่ไหม ยังอึดใช่ไหมแมลงวัน ไม่รอดแล้วรอบเนี้ย โดนแน่มึงเอ้ย <laughs> เมื่อผมหายโกรธและอารมณ์เย็นขึ้น ตัวผมก็จะกลายเป็นนิโกโลบิ ทำไมตัวกูไม่เป็นตัวเดิมอะ กูเป็นใคร ทำไมทรงผมกูเป็นแบบนี้ แล้วผมก็ไม่รู้ตัวว่าผมทำอะไร ผมแค่เดินออกมาจากซอกซอย ก็มีตำรวจมาจอดอยู่ข้างหน้าผม แล้วเขาก็ยิงผม ผมไม่รู้เรื่องรู้ราว ผมทำอะไรไม่ได้ ผมไม่มีอะไรเลย แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่มันแปลกไป คือผมไม่รู้สึกเจ็บ และไม่เป็นเหี้ยอะไรกับกระสุนเลย ตายซะ ตายซะ ตาย แล้วผมก็เป็นอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมา จวบจนทุกวันนี้